It's going long. Ball. Chance! Shapes to shoot! Goal! Look at that. That save to go on the counter. Perfectly decisive. Really was one thing. I thought it was a stunning stop. Fernando Torres. Beckham. Right forward. Goal. It over. It's
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Moy Gaming อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวตำนาน Iconic Moment นะฮะ ของ PES Mobile 2021 นะครับ กับตำนานทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เบอร์ 7 สายเปิดสุดหล่อกับเดวิดแบ็คแฮมนั่นเอง เย้ก็ตัวนี้นะฮะ เป็น iconic ที่ผมขอสารภาพนะครับว่าเป็นตัวแรกที่ผมได้ในเกมนี้นั่นเองนะฮะ ในตอนที่เล่น PES Mobile ปีซีซั่น 2020 นะครับผมในแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะฮะว่าตัวการ์ดนะครับมาในตำแหน่ง RMF นะฮะ แต่ว่าเบ็คแฮมเวอร์ชันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ RMF ตันที่ 98 นะครับ แต่เมื่อจับมาเล่น DMF นะฮะ ตัน 99 นะครับ ถ้าอยู่ในโมเดลทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือ 100 เต็มนะครับผมจัดว่าโหดมากนะ สามารถเล่นตำแหน่ง DMF ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันว่าทำไมเบ็คแฮมตัวนี้ถึงเล่นตำแหน่ง DMF ได้ดีนะครับผม ซึ่งสามารถเล่น RMF ได้ด้วยนะฮะ ก็เล่นปีกขวาได้นะครับ แล้วเล่นตรงกลางได้นั่นเองนะฮะ แม่จัดว่าสุดจริง ๆ นะครับเบ็คแฮมตัวนี้สำหรับเบ็คแฮมนะฮะ เวอร์ชันนี้นะครับก็อายุ 24 นะฮะ สูง 183 นะฮะถนัดเท้าขวาแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Play close นะครับอยู่ที่ 50 จัดว่าสูงนะ แล้วก็เวลอยู่ที่ 28 เวลนะครับ ไม่สูงมากนะฮะ เป็นการ์ดชนิดของ Iconic Moment นั่นเองนะครับผม ไปกับหน้าถัดไปนะครับ ก็พื้นที่การทำงานนะฮะการพื้นที่การเล่นของเดวิดแบ็คแฮมนะฮะก็อยู่ตรงกลางสนามแล้วก็ปีกทางขวานั่นเองนะครับผมสไตล์เกมบุกนะฮะ เล่นได้ทั้ง Counter Attack นะฮะ แล้วก็ Possession Game นะครับคราวนี้มาดูการขึ้นเกมนะฮะ ส่งสั้นส่งยาวนะครับ ได้หมด โอ้โห จัดว่าโหดมาก คราวนี้มาดูนี่ครับ attacking area นะฮะ เล่นด้านข้างก็ได้ครับ เล่นตรงกลางก็ได้นะฮะ 99 ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้เล่น defense ได้ด้วยนะฮะ เล่น defense ได้ก็แบบมีทั้งครบเครื่องครับสองค่าพลังเหมือนกันฮะ pressing ก็เป็น aggressive นะฮะ แบบ conservative ก็จะเหลือแค่ 72 นะครับ ก็ไล่บอลนะครับ คราวนี้มาดูค่าพลังต่างๆนะฮะ ค่าพลังเกมบุกของเบ็คแฮมนะฮะ 96 เลยนะครับ ball control 97 นะครับผม dribbling ฮะการเลี้ยงบอล 89 นะฮะแล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำนะฮะ tight possession นะครับ 95 ครับ โอ้โห แค่เลี้ยงบอลกับเกมบุกนี่อย่างกับกองหน้าเลยนะฮะส่งสั้น 99 นะครับผม ส่งแม่นมากนะ ส่งยาว 99 นะครับผม โอ้ finishing 98 นะครับผม อะไรจะดีปานนี้ฮะ การโหม่งนะฮะ 76 นั่นเองนะครับ แล้วก็เล่น set piece นะฮะ 99 ลูก curve 99 นะครับ โอ้โห เขียวแน่นนะฮะ ค่าพลังเมสซี่ยังอายเลยนะ โอ้ speed นะฮะ คราวนี้มาดู speed 99 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิทุย speed 85 ฮะ ดูผิด แล้วก็อัตราเร่ง 91 นั่นเองนะครับผมพลังการเตะนะฮะ peak power ครับ ความแรงการเตะนะฮะ 97 ครับกระโดด 80 โอ้โห ความแข็งแกร่ง 94 ชนกองกลางแข็งๆได้เลยนะฮะ ความคล่องตัว 95 นะครับ แล้วก็ความฟิต 99 ครับ ค่าพลังจัดว่าโหดนะ โอ้โรนัลโดชิดซ้ายครับ เมสซี่ชิดขวาไปเลยนะฮะ โอ้โหจะโหดจัดเลยฮะ ดูครับ เขียวเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ฮะ มาดูมีค่าพลังเกมรับด้วยนะ ค่าพลังเกมรับ 82 นะ แล้วก็ค่าพลังการแย่งบอล 81 นะครับโอ้ไม่ธรรมดานะ ถึงว่าเล่นตำแหน่ง DMF ได้นะฮะ คราวนี้ลองเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ นี่ฮะ เท้าข้างไม่ถนัด1นะครับ แล้วก็ความแม่นยำของเท้าข้างไม่ถนัด2นะฮะ ก็คืออย่าใช้เท้าซ้ายนะครับสำหรับ Iconic เบ็คแฮมตัวนี้นะฮะสำหรับฟอร์มนะฮะ8นั่นเองนะครับผม โอ้โห ฟอร์มดีนะดู ก็ใช้เท้าขวาอย่างเดียวนะฮะเท้าขวาเป็นหลักนะครับ เท้าซ้ายจะไม่ค่อยแม่นนั่นเองนะครับผมสำหรับเดวิดเบ็คแฮมนะฮะ คราวนี้มาดู skill ส่วนตัวนะครับ ก็มี long range drive นะฮะยิงไกลนะครับ knuckle shot นั่นเองนะฮะ โอ้โห first time shot ยิงจังหวะเดียวครับ one touch pass นะฮะ การส่งจังหวะเดียวแล้วก็ through pass นะฮะ การส่งแบบลูกทุ่มนะฮะ ข้ามแนวกองหลังนั่นเองก็คือลูกโยนลูกส่งได้หมดนะครับ คราวนี้มีอีก skill ก็ weighting pass นะฮะ น้ำหนักการส่ง pinpoint crossing นะครับ การเปิด cross จากด้านข้างนะฮะ แล้วก็การยิงลูกปั่นไซด์นั่นเองนะครับ แล้วก็มี skill ส่งสั้นด้วยนะฮะ สุดท้ายก็คือ skill กัปตันนะฮะ เต็ม 10 skill เลยนะครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมไอโคนิคเวอร์ชันนี้นะครับผม โอ้โหค่าพลังนะฮะ แล้วก็ skill ให้มาโหดจะจัดเลยนะ นี่ฮะ โหดมาก โหดแบบ โอ้โห บอกไม่ถูกอะ skill ส่ง skill ยิงมีหมดเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ playing style นะ เป็นแบบ cross specialist นะฮะ ก็คือตัวเปิดเกมนั่นเองนะฮะ ตัวเปิดเกมจากริมเส้นนะครับผม ก็ตัวเปิดเกมจากด้านข้างฮะ ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ แต่ว่าพื้นที่การทำงานของเดวิดเบคแฮมก็อยู่ทางขวาเป็นหลักนะครับผมก็ถนัดเท้าขวานั่นเองนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา คราวนี้มาดูตำแหน่งการเล่นของเบ็คแฮมนะฮะ ก็ดีที่สุดที่เห็นนะฮะ ค่าพลังสูงสุดก็คือตำแหน่ง DMF นั่นเองนะฮะ ตัน100อ่ะ ใช้โมเดลของแมนยูนะ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วเป็นCMF ก็จะอยู่ที่ 98 นั่นเองนะครับผม ถ้าเล่นตามค่าพลังของการ์ดก็ RMF นะฮะ นี่จับมาเล่น AMF ยัง 97 เลยนะ ถ้าเล่น RMF ก็คือ 98 เช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งค่าพลังสูงสุดของเบ็คแฮมเวอร์ชันนี้ก็คือตำแหน่ง DMF อย่างนั่นเองนะฮะ ดูดีครับ DMF 100 นะครับผม ถ้าใช้โมเดลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โอ้โห DMF ตัน100 สูงกว่าวิเอล่าอีกนะวิเอล่ายังไม่ถึงเลยนะครับผม จัดว่าโหดนะ โหดมากนะ แล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะครับ มีความเร็วแข็งแกร่งแย่งบอลดี โยนบอลดี ส่งบอลแม่น เป็นกองกลางที่จัดว่าโหดนะ คราวนี้เรามาดูความรู้สึกในการใช้งานนะฮะ และเทคนิคต่างๆในการใช้งานเบ็คแฮมเวอร์ชันนี้นะครับ ไปกัน
Very, very long, and it means so very, very much. The scene could not. Beckham. There's a long ball. Going for goal! It's in!
จากที่ได้ เป็นคนที่เล่นเดวิดเบ็คแฮมมาแบบ
That is
ใช้คำว่าเล่นทุกนัดนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวจริงที่ผมนะครับ ก็เล่นมาอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลเต็มๆฮะหนึ่งซีซั่นเต็มๆ จัดว่าตัวนี้นะครับเป็นกองกลางนะฮะที่มีค่าพลังการโยนที่แม่นจัดครับ <laughs> สายโยนไกลชอบถูกชอบสิ่งนี้แน่นอนนะฮะแหมใครชอบโยนยาวนะครับ ใช้เอ็มบัปเป้นะครับเบ็คแฮมก็จะเป็นตัวที่คุณโปรดปรานเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่ามีความแข็งแกร่งครับบังบอลได้และดูโยนนะฮะ ดูลงตีนกองหน้าตลอดนะครับ ก็โกงฮะโกง พูดในคำเดียวว่าโกงครับ กดโยนไปเถอะฮะ เดี๋ยวมีกองหน้าเร็วๆสักคนหนึ่งนะฮะ จับบอลดีๆกลมๆสักคนหนึ่งนะครับ ก็ยิงอย่างเดียวฮะ ยิงเละเทะครับ งานนี้นี่ครับเบ็คแฮมต่อบอลแดนกลางนะฮะ วิ่งไปดูทำเกมขึ้นมานะครับซัดตูมยิงไกลก็ดีครับ โอ้โห ลูกยิงไกลนะ และสำหรับลูกเปิดทางด้านข้างนะฮะ ก็เป็นจุดเด่นของเบ็คแฮมนะฮะ เปิดไปก็คือเข้าหัวครับผม <laughs> ถ้าได้ง้างตีนเปิดแบบจังๆนะ แล้วเบ็คแฮมเนี่ยครับเป็นตัวที่สามารถเลี้ยงแล้วก็เปิดบอลได้นะฮะหลายตัวนะครับไม่สามารถเลี้ยงแล้วก็เปิดบอลขณะที่วิ่งด้วย speed ความเร็วได้นะครับ แต่สำหรับเบ็คแฮมก็ดีครับ ดีกว่าคนอื่นแน่นอนฮะดูฮะ วิ่งด้วยความเร็วไปนะครับนี่ครับ กระชากก็เปิดดูครับ โอ้โห คือเข้าหัวฮะ ถ้าเป็น ตัวทั่วไปนะครับ ก็ไม่สามารถวิ่งอย่างนี้ฮะแล้วก็เปิดได้นะครับ ก็จังหวะของเบ็คแฮมนะฮะเปิดมาก็คือเข้าหัวตลอดนะครับ ซึ่ง เป็นตัวที่คอสบอลจากด้านข้างได้ จัดว่าโหดในอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะฮะ PES Mobile นะครับ ก็สมชื่อฮะเพราะเบ็คแฮมเป็นคนที่เปิดบอลค่อนข้างแม่นนะครับ ตัวจริงนี่คือโหดจัดเลยนะฮะนี่ฮะเปิดมายังไงก็ได้มงนะครับ คือโอกาสได้มงเนี่ยเกิน 70% นะถ้ามีกองหน้าดีๆ และจังหวะการเปิดเข้าใจวิธีการเปิดนะครับ วิธีการเปิดของเดวิดเบ็คแฮมก็ใช้ง่ายฮะซ้อมไม่เยอะนะครับ ก็วาดเปิดเข้าไปนะครับ วาดนิ้วนะฮะเปิดเข้าไปก็โค้งๆหน่อยนะครับ เข้าหัวกองหน้าแน่นอนนะครับ สำหรับสไตล์การใช้งานของเดวิดเบ็คแฮมนะฮะพื้นที่ของเบ็คแฮมก็อยู่กลางสนามจนถึงด้านขวานะครับผมดังทางกาบขวานั่นเองนะฮะแต่ตำแหน่งที่เล่นดีที่สุดก็คือ DMF นะฮะ ก็เบ็คแฮมตัวนี้นะครับก็จะสามารถขึ้นเกมได้ทั้ง ตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะฮะแล้วลงไปช่วยเกมรับที่ตกใจก็คือเวอร์ชั่นนี้นะฮะเป็นเบ็คแฮมที่สามารถเบียดกับกองกลางเบียดกับกองหน้าได้ดีมากนะครับเนี่ยฮะ เล่นเกมรุกอยู่ดีๆนะครับถ้าโดนสวนกลับเบ็คแฮมไปเล่นเกมรับได้เร็วมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลูกยิงไกลนั่นเองนะฮะยิงไกลจากแถว2นะฮะนอกกรอบเขตโทษนะครับ เบ็คแฮมได้ง้างนะครับ ยิงไกลก็จะโหดมากนะแล้วก็ลูกส่งแบบส่งสั้นเลียดพื้นนะฮะคือเอาง่ายๆนะครับก็คือลูกส่งทุกชนิดของเบ็คแฮมนะฮะ แม่นครับ99ทั้งสั้นทั้งยาวนะฮะมี killer pass ทั้งทางพื้นทางอากาศนะครับ ก็ จัดว่าเป็นกองกลางที่ถ้ามีอยู่ในทีมก็ถือว่าทีมคุณโกงคนอื่นไประดับหนึ่งนะ <laughs> มันเก่งเกินไปนะครับตัวนี้ และถ้าพูดถึงการเลี้ยงบอลของเดวิดเบ็คแฮมนะฮะก็นี่ฮะมีความเร็วระดับหนึ่งนะครับ อัตราเร่งดีฮะเลี้ยงบอลยิงไกลดีนะครับ <laughs> ลูกนี้ double ชีแล้วก็เตะมุมนะฮะเตะมุมเบ็คแฮมก็ถือว่า ก็เหมือนตัวจริงอะฮะ ตัวจริงเปิดเตะมุมโหดยังไงนะครับ ในเกมอย่างนั้นเลยฮะนี่ฮะจับเบ็คแฮมมาเล่นด้านซ้ายนะครับ ยังเปิดไซก้อยด้วยขวานะครับโอ้โหแต่ลูกนี้ยิงไม่โดนนี่ฮะด้านขวาคอสไปนะครับลูกนี้ ตูมโอ้โหคือยังไงก็คือถ้าไม่ได้หม่งก็ใกล้เคียงครับ สร้างความหวาดเสียวให้กับ ฝั่งตรงข้ามอย่างแน่นอนนะครับผม <laughs> นี่ฮะได้เปิดมาลูกดูลูกโค้งก็หาหัวนะครับ คือถ้ากองหลังฝั่งตรงข้ามเล่นดีก็ยังป้องกันได้นะแต่ถ้าแบบจังหวะเข้าหัวเข้าหัวนี่คือ ยังไงก็เสียประตูนะฮะ แล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับนี่ครับการเติมเกมของเดวิดเบ็คแฮมก็เกมรุกดีนะฮะค่าพลังเกมรุก96นะครับผมอย่าลืมนะอย่างกับกองหน้า นี่ฮะ ส่งสั้นนะครับ killer pass มานะครับ ก็ให้กองหน้ายิงไปนะฮะ ซ้ำเข้าไปเรียบร้อยนะครับผม จัดว่าเป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งของเกมนี้นะฮะ ผมกล้าพูดเลยนะสำหรับเดวิดเบ็คแฮมไอโคนิคนะครับ เวอร์ชันPES Mobile 2020 นะฮะ เดี๋ยวเรารอเวอร์ชันใหม่นะว่าเวอร์ชันใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมจะโกงขนาดไหนนะฮะ โอ้เห็นว่าตัน 102 นะ 101 หรือ 102 เนี่ยแหละ นี่ขนาดตัวนี้นะครับ DMF 100 ยังโหดขนาดนี้นะฮะ แล้วถ้าตัว 102 มาจะขนาดไหนครับผม
Surge down the right.
ก็สำหรับตู้ Iconic แมนยูนะฮะ ที่ผ่านไปก็เพิ่งพ้นไปนะครับ มาด้วยพอสโคแล้วก็ปากีซองนั่นเองนะฮะสำหรับเดวิดเบ็คแฮมไลอันกิกนะครับ ก็ยังไม่มานะฮะ ให้กดอีกรอบก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อว่าต้องมาอีกแน่นอนนะฮะ ทั้งเดวิดเบ็คแฮม ทั้งไลอันกิกพอสโคนะครับ แล้วก็มีอีกหลายตัวนะฮะสำหรับแพ็กแมนยูนะ มีเดอะไวยองนะฮะแอนดี้โคนะครับ โอ้โห ยังมีเยอะแยะนั่นเองนะฮะ ก็เพื่อนๆก็รอกดกันต่อไปนะครับสำหรับเด็กผีนะฮะ ตัวมันต้องมีนะครับ ตัวนี้โหดจริงๆฮะเดวิดเบ็คแฮม ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะฮะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับรีวิว Iconic Moment นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นใครนะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกัน
It's just one of those days we don't wanna wake up. Everything is fucked, everybody sucks. You don't really know why, but you ain't justified. No human contact. If you interact, your life is on contract. You best pass the same way, motherfucker.